เพราะว่าอยากจะให้ทีมงานคณะเจ้าภาพนะคะ
เอออย่างเงี้ยยังพอเห็น
จากคุณอาจารย์นักดนตรีกันเลย ยุบไปซอย
เมื่อเรากล้องกับ ไฟฉายมันต้องส่องไปทางเดียวกันไง เอินไฟเราไม่มีนะเรามีแค่ไฟทดลองดูแค่นี้ก่อน แต่นี่คือพื้นที่มันกว้างพื้นที่มันเป็นนั่น เสียงดนตรีก็ดังเนาะหมาก็หอนอีกโอ้ยพอคุณเอ้ยรับกันเหลือเกิน เดี๋ยวนะโอ้กลับกล้องไม่ได้ โอเค แมลงเยอะมากมาลงแปลงร่างตัวแปลงร่างมา เดี๋ยวขอมองต้นไม้ต้นนี้หน่อย ต้นนี้นี่ต้นนี้